ค่ะในลำดับนี้นะคะ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์ค่ะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เชิญพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเข้าภายในห้องพิธีการนะคะ
พระบาทพระบรมราชโองการ ประกาศ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุมาตราสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุมาตราห้า และประธานสภาผู้แทนราษฎรได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นชอบด้วย ในการแต่งตั้ง นายอนุทิน ชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร อาศัยอำนาจ ตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นายอนุทิน ชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศ ณ วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ วันมูฮัมหมัดนอ มะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ดับนี้นะคะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไปวางที่โต๊ะหมู่บูชาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ลำดับนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ถวายคำนับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และไปกราบที่โต๊ะหมู่บูชาค่ะ ถวายธูปเทียนแพโดยเอางานเปิดกรวยกระทงดอกไม้แล้วถวายบังคมสามครั้ง จากนั้นนะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ลุกขึ้นยืนและถวายคำนับหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะและจะได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งข้าพระพุทธเจ้า นายอนุทินชาญวีรกูล ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นับเป็นสุภสิริมงคล และเกียรติยศอันไพบูลย์ แก่ข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัว อย่างหาที่สุดมิได้ พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมนี้ จักเป็นที่สำนึก และเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ของข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัวตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ว่าจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรม ให้สมกับที่ทรงไว้วางพระราชฤทัย เพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย และความวัฒนาสถาพร ของประเทศชาติ ตามพระราชปณิธาน และเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ